สวัสดีค่ะคุณเปิ้ลวันนี้มารับรถ
สวัสดีค่ะ
แซด เอ็กซ์ นะคะเดี๋ยวเชิญที่รถเลยค่ะ ค่ะคุณเปิ้ลอันนี้เป็นรุ่นรถรุ่น แซด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะเราได้ทำการตรวจสอบรถรุ่นคันนี้มาเรียบร้อยนะคะตรวจสอบขั้นที่หนึ่งนะคะจากพนักงานขายขั้นที่สองนะคะจากโรงงานนะคะแล้วก็อันดับที่สามก็คือจาก พี ที ไอ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขอเดี๋ยวอูขอแนะนำการใช้กุญแจนะคะกุญแจจะเป็น keyless นะคะเก็บไว้กับตัวนะคะอันนี้นะคะปิดนะคะอันนี้เปิดฝาท้ายนะคะแล้วอันนี้เปิดนะคะค่ะกุญแจจะอยู่ใกล้กับตัวเรานะคะระยะนะคะ หนึ่งจุดห้า เมตรถึงเปิดประตูได้นะคะค่ะเดี๋ยวเชิญคุณเปิ้ลนั่งในรถได้เลยค่ะเดี๋ยวจะอธิบายการใช้ นะคะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นจะเป็น เบาะไฟฟ้านะคะปรับได้หกทิศทางนะคุณเปิ้ลสามารถปรับได้เลยนะคะตามที่คุณเปิ้ลต้องการนะคะแล้วก็จะมีที่วัดลมยางนะคะสี่ทั้งสี่ด้านนะคุณคุณเปิ้ลสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะคะต่อมานะคะกระจกนะคะตรงข้างนะคะจะเป็นไฟฟ้านะคะแล้วก็ขึ้นลงไฟฟ้านะคะอันนี้ตัวเปิดเอ่อ เอ่อตัวเปิดประตูรถนะคะต้องเอ่อเวลาเรา ดับเครื่องนะคะถึงจะเปิดประตูรถได้นะคะต่อมานะคะเดี๋ยวขอแนะนำนะคะอันนี้เปิดฝากระโปรงหน้านะคะอันนี้เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ อ่าแล้วก็น้ำมันเติมได้นะคะ E E แปดห้า E ยี่สิบ นะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลยนะคะต่อมาขอแนะนำนะคะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะด้านซ้ายนะคะจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะแล้วก็ ไฟฉุกเฉินจะอยู่ด้านนู้นนะคะแล้วก็ หน้าจอนะคะจะสามารถบอกด้านขวา หน้าจอเจ็ดนิ้วนะคะจะบอกค่าเฉลี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะแล้วก็แบตเตอรี่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นด้านซ้ายนะคะจะเป็น ปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะคะค่ะแล้วก็ต่อมาจะบอกกุญแจนะคะจะเป็นไม่ต้องใช้กุญแจสตาร์ทเครื่องนะคะเป็น push start นะคะคุณคุณเปิ้ลสามารถเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทเครื่องได้เลยนะคะค่ะกดปุ่มแล้วก็สตาร์ทเครื่องได้เลยนะคะต่อมาอันนี้ก็เป็นเอ่อ เอ่อเป็นที่ปรับระดับไฟนะคะสามระดับนะคะเวลาบรรทุกของหนักก็สามารถที่จะปรับไฟได้นะคะค่ะแล้วก็นี้ก็กระจกมองข้างนะคะที่ปรับกระจกมองข้างพับได้นะคะแล้วก็ปรับตามปุ่มที่ต้องการได้เลยนะคะเดี๋ยวอู้ขออนุญาตไปนั่งฝั่งนู้นนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจอนะคะหน้าจอนะคะทัชสกรีนนะคะสิบนิ้วนะคะสามารถสั่งด้วยสามขั้นตอนนะคะจาก แอปพลิเคชันจากมือถือเรานะคะแล้วก็จาก หน้าจอได้เลยแล้วก็ ผ่านช่องทาง iSmart นะคะได้เลยนะเกียร์นะคะเกียร์จะเป็น ซี วี ที นะคะแปด speed นะคะใช้งานง่ายนะคะแล้วเราจะมีเบรกนะคะออโต้โฮให้นะคะเวลาคุณลูกค้าติดไฟแดงนะคะถ้าไม่อยากเหยียบเบรกนะคะก็ใช้ออโต้โฮกดปุ่มได้เลยอันนี้นะคะจะเป็นเบรกมือนะคะแล้วก็จะมีช่องนะคะเสียบ ยู เอส บี ให้สองช่องนะคะมาต่อด้วยนะคะ หลังคาซันรูฟนะคะสามารถนะคะปรับได้แปดขั้นตอนแปดระดับนะคะแล้วตามใจที่คุณลูกค้าต้องการนะคะ ค่ะจบแล้วด้านหลังนะคะ ค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีที่ปรับ เบาะเด็กนะคะ ไอโซฟิก ให้สองจุดนะคะแล้วก็เข็มขัดนิรภัยนะคะสามจุดนะคะสามตำแหน่งนะคะแล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้สองตำแหน่งนะคะแล้วก็ด้านก็มีที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเวลาใส่หนังสือนะคะมาต่อด้วยเรามีระบบนะคะล็อกเด็กนะคะเวลาคุณเปิ้ลนั่งอยู่ข้างในมีเด็กเล็กนะคะก็คุณเปิ้ลก็สามารถล็อกจากตรงนี้ได้แล้วก็สามารถเปิดประตูรถออกมาอ้อมมาอ้อมอ่าเปิดรถได้นะคะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้นะคะด้านหลังนะคะจะมีเซ็นเซอร์นะคะให้สามจุดนะคะมีกล้องสองหลังให้นะคะคุณคุณลูกค้าสามารถที่จะมองผ่านจากหน้าจอตัวรถได้เลยนะคะผ่านกล้องสองหลังนะคะเดี๋ยวบอกวิธีการเปิดนะคะจับที่โลโก้ตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ ค่ะ เบาะนะคะเบาะพับได้นะคะแยกได้หกสิบ สี่สิบนะคะแล้วก็จะมาแนะนำวิธีการใช้นะคะ ที่ปะลมยางนะคะที่ปะยางนะคะ ค่ะ เวลาคุณเปิ้ลใช้นะคะ ง่ายๆค่ะคุณเปิ้ลคุณเปิ้ลเสียบจากตรงนี้นะคะ เข้าไป นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะต่อกับตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่ออัดน้ำยานะคะแล้วก็ด้านนี้นะคะคุณเปิ้ลต่อกับยางรถยนต์ได้เลยสำหรับอันนี้นะคะสตาร์ทเครื่องก่อนนะคะแล้วก็เสียบแบตเตอรี่นะคะเพื่อจะชาร์จไฟได้นะคะใช้งานง่ายๆค่ะคุณเปิ้ลแล้วก็เก็บไว้นะคะด้านหลังอ่าอย่าเพิ่งนะคะลืมบอกไปนะคะเอ่อระยะการใช้นะคะ ความเร็วนะคะไม่เกินแปดสิบนะคะแล้วก็แรงดันนะคะไม่เกินห้าสิบนะคะหรือว่าคุณเปิ้ลไม่มั่นใจคุณเปิ้ลอ่านวิธีการใช้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวบอกวิธีการปิดนะคะง่ายๆนะคุณเปิ้ลดึงออกมาอย่างนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ปิดเข้าไปนะคะ ค่ะแค่นี้ค่ะ หรือเปล่าคะ
อ๋อเอามาค่ะ
ค่ะนั้นเราขอใบจองนิดนึงนะคะอันนี้คุณเปิ้ลเอ่อเซ็นรับรถนะคะอ่า
อ๋ออยู่นี่ค่ะ
ด้านนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้คือใบส่งมอบรถนะคะเลขเครื่องเลขคัสซีนะคะสีดำนะคะถูกต้องนะคะชื่อที่อยู่นะคะรบกวนเซ็นให้นิดนึงนะคะ ค่ะ อันนี้คือการตรวจสอบเอ่อเช็ค พี ที ไอ เรียบร้อยตามที่เมื่อกี้แนะนำไปนะคะรบกวนคุณเปิ้ลค่ะ อันนี้เป็นการตรวจสอบเอ่อที่เอ่อ พี ที ไอ ที่เมื่อกี้ให้คุณเปิ้ลเอ่อเช็คอะนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเลขเครื่องเลขคัสซีตรงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาต่อมานะคะ คู่มือนะคะ อันนี้เป็นคู่มือนะคะ ประกอบป้ายแดงนะคะคุณเปิ้ลเวลาการใช้งานนะคะ ขับรถนะคะหกโมงเช้านะคะ ถึงหกโมงเย็นนะคะ แล้วก็เขียนเลขเครื่องเลขคัสซีนะคะเอ่อที่ที่อยู่แล้วเวลาขับที่ไปไหนนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็เซ็นชื่อนะคะ เวลาการใช้งานเวลาเดินทางไกลนะคะ มาต่อนะคะต่อด้วยสมุดนะคะ อันนี้เป็นสมุดเล่มดำนะคะของ เอ็ม จี นะคะ ค่ะ อืมอันนี้นะคะเป็นคู่มือสมุดรับประกันการใช้รถนะคะ รับประกัน สี่ ปีนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลที่อู้บอกไปนะคะ แล้วก็เลขเครื่องเลขคัสซีถูกนะคะ เดี๋ยวคุณเอ่อคุณเปิ้ลรบกวนเซ็นชื่อนิดนึงนะคะ ค่ะ ค่ะ คู่มือการใช้งานเนี่ยนะคะจะมี การใช้งานนะคะ ก็แบตเตอรี่นะคะ อย่างที่เคยบอกนะคะ รับประกันนะคะ หนึ่งปีนะคะ หนึ่งปีสองหมื่นกิโลนะคะ แล้วแต่ระยะใดจะถึงก่อนนะคะ แล้วก็จะมีการบันทึกนะคะ การเวลาเข้าศูนย์นะคะ หกเดือนถึง หนึ่งหมื่น โลนะคะ แล้วแต่ระยะใดจะถึงก่อนนะคะ ก็จะดึงคูปองออกไปนะคะ แล้วก็เวลาคุณเปิ้ลมีปัญหาเกี่ยวกับตัวรถนะคะ ติดต่อที่ฝ่ายขายได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อที่ หนึ่งสองหกเจ็ด จะมีลูกค้า สัมพันธ์นะคะ ให้ติดต่อได้เลยนะคะ หนึ่งสองหกเจ็ด เบอร์จะอยู่ด้านนี้นะคะ กรณีฉุกเฉินนะคะ บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็รถลากจูงนะคะ แล้วค่ะ อันนี้เป็นสมุดนะคะ คู่มือนะคะ การใช้รถนะคะ คุณเปิ้ลลองไปอ่านดูก็ได้ เผื่อไม่เข้าใจตรงไหน กุญแจนะคะ เราจะมีให้นะคะ สองดอกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกุญแจสำรองนะคะ ดอกอย่างที่เมื่อกี้ให้คุณเปิ้ลนะคะ จะอยู่ด้านนี้นะคะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ คุณเปิ้ล ค่ะ ยังไงคุณเปิ้ลมีปัญหาอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
ไม่มีค่ะตอนนี้
ค่ะ มันก็ยังไงขอบคุณคุณเปิ้ลมากนะคะ เดี๋ยวเชิญที่รถส่งมอบได้เลยนะคะค่ะ